แชมเปญอยู่ไหนครับคุณผู้ชมครับเทแชมเปญกันเลยเพราะสาวไทยเราต้องฉลองแบบยิ่งใหญ่ที่ล่าสุดนั้นเอาชนะสวีเดนได้ 3-0 เซตพร้อมกับเป็นชาติเอเชียชาติแรกที่สามารถผ่านทะลุเข้าสู่รอบ 16 ทีมสุดท้ายของวอลเลย์บอลหญิงชิงแชมป์โลกได้สำเร็จกับปี 2025 ดีกว่านี้ไม่มีอีกแล้วและยังรวมไปถึงครับอันดับโลกล่าสุดนั้นขยับขึ้นมาถึง 2 อันดับมาอยู่อันดับที่ 18 ของโลกได้สำเร็จจากการชนะและก็บวกคะแนน ranking เป็นเนี่ย 11.52 คะแนนซึ่งถือว่าเป็นวันที่ดีมากสำหรับเกมการแข่งขันเกมนี้นะครับด้วยของฟอร์มการเล่นและก็บรรยากาศในสนามนั้นมันแบบขนลุกขนชันเพราะอลังการไปหมดเลยทั้งฟอร์มการเล่นสาวไทยเราที่เป็นร่างทองชัดเจนแจ่มแจ้งที่มีมากันทุกคนนะครับพิษสงร้ายแรงถึงขั้นเอาชนะสวีเดนเนี่ย 3-0 เซตเลยทีเดียวซึ่งในคลิปนี้ผมเองก็มีสถิติของสาวไทยเรารวมถึงคอมเมนต์จากทั่วโลกและก็จากเวียดนามครับที่ปากพังจุกอกพูดไม่ออกกับการผ่านเข้ารอบของสาวไทยเราโดยเรามาเริ่มกันที่สถิติของสาวไทยเรากันก่อนนะครับในเกมพบกับสวีเดนนั้นต้องยอมรับจริงๆว่าพิมพิชยาควีนวีมของเราครับโชว์ร่างทองให้เห็นอีกแล้วเมื่อทำแต้มล่าสุดเนี่ย23 คะแนนครับจากการโจมตี 20 จากการบล็อก 1 จากการเสิร์ฟ 2 มีเปอร์เซ็นต์การโจมตี 30% ตามมาด้วยทัดดาวอันดับ 2 ของไทยเราครับที่ทำไป 11 คะแนนจากการโจมตี 10 จากการบล็อก 1 ตามมาด้วยชจวนโมกศรีครับทำไป 10 คะแนนจากการโจมตีทั้งหมดแล้วยังมีศศิภาพรจันทวิสูตรครับที่ฟอร์มถือว่าโดดเด่นร้อนแรงทำไปทั้งหมด 9 คะแนนครับจากการโจมตี 7 จากการเสิร์ฟ 2 ยังมีวิมลรัตนพันธ์ครับทำไปทั้งหมด 5 คะแนนจากการโจมตี 4 จากการบล็อก 1 และพรพันธ์เกิดปราดตำแหน่งตัวเซตของไทยเราครับเกมนี้ก็ top form เช่นเดียวกันทำไปทั้งสิ้นเนี่ย4 คะแนนครับจากการโจมตี 2 จากการบล็อก 1 จากการเสิร์ฟ 1 ถือว่าฟอร์มการเล่นเนี่ยเหลือร้ายมากๆนะครับมีทุก skill ในการทำแต้มไม่ว่าจะเป็นเกมรุกเกมรับเกมเสิร์ฟโอ้โหเป็นตัวเซตที่สารพัดประโยชน์จริงๆและอีกคนหนึ่งที่ไม่พูดถึงไม่ได้ครับก็เป็นลิเบโรอย่างกัญญารัตน์ที่ถือว่า defense บนแต่ละจังหวะเนี่ยเหนียวจริงๆครับคือดีหมดทุกคนดีหมดทุกอย่างทั้งตัวสำรองและก็ตัวจริงส่วนสถิติอื่นๆของสาวไทยเราครับในรูปเกมภาพรวมนะการโจมตีของสาวไทยเราก็ทำได้ทั้งสิ้นเนี่ย53 คะแนนส่วนสวีเดนครับ39 คะแนนซึ่งผู้เล่นทำแต้มสูงสุดของสวีเดนนั้นก็เป็นไอฮาร์กนะครับที่ทำไปทั้งหมด 25 จากการโจมตี 24 จากการบล็อก 1 และก็ยังมีเอฮักกัปตันทีมที่ทำไปทั้งหมด 10 คะแนนจากการโจมตี 8 จากการบล็อก 2 ที่เหลือเนี่ยทำได้ 4 คะแนนบ้าง 2 คะแนนบ้างก็มีเป็นแค่ 2 คนที่สามารถทำแต้มได้พอมาดูสถิติการบล็อกครับต้องยอมรับว่าเราค่อนข้างที่จะแพ้สวีเดนนะสวีเดนเนี่ยบล็อกไป 7 แต่ว่าเราบล็อกไป 4 ถ้าเกิดว่าเราไม่มีเกมรุกที่เฉียบขาดและไม่มีการเสิร์ฟที่ตัดเกมรุกได้เนี่ยอาจจะโดนมากกว่านี้อีกนะครับเพราะเราเสิร์ฟไปแต่ละจังหวะนั้นสวีเดนก็บอลแรกเสียหมดเลยอย่างสถิติที่ออกมาครับคือเราเสิร์ฟไป 5 สวีเดนเสิร์ฟได้ 2 ส่วนสถิติอื่นๆนะกับการทำแต้มจากความผิดพลาดสาวไทยเราได้ 13 สวีเดนได้ 12 และก็ match skill อื่นๆในเกมนะครับการขุดบอลสาวไทยเรา 65 การรับบอลสาวไทยเรา 53 การเซตบอลสาวไทยเรา 101 โดยภาพรวมสถิติทั้งหมดเลยครับสวีเดนชนะเราไปเพียงแค่2สถิติเท่านั้นก็คือสถิติเกมการบล็อกและก็เกมรับ reception ที่เหลือสาวไทยเราเก็บเรียบทั้งหมดซึ่งการชนะในเกมนี้ครับอย่างที่คุณผู้ชมรับทราบกันเลยมันทำให้สาวไทยเรานั้นขยับขึ้นมาเป็นอันดับ1ของตารางสามารถแซงเนเธอร์แลนด์ได้สำเร็จก็คือแข่ง2เกมชนะ2เกมครับเก็บไปเต็มๆ6คะแนนแล้วเสียไปแค่1เซตเท่านั้นนะครับมีแต้มเฉลี่ยเนี่ยมากกว่าเนเธอร์แลนด์นะครับส่วนเนเธอร์แลนด์เองเขาอยู่อันดับที่2ตารางนะชนะมา2เกมเช่นเดียวกันแต่เขาไปเสีย2เซตให้กับสวีเดนมันก็เลยน้อยกว่าไทยเราและก็หล่นมาอยู่อันดับ2ของตารางนะครับซึ่งเป็นที่แน่นอนแล้วว่าผ่านเข้ารอบทั้งคู่แล้วก็จะมีการแย่งชิงอันดับ1ของตารางในเกมสุดท้ายของรอบแบ่งกลุ่มด้วยในวันที่26สิงหาคมครับเวลา 20:30 น.ก็เป็นเรื่องการันตีแล้วนะครับว่าสวีเดนอียิปต์ตกรอบสาวไทยเราเข้ารอบเอาละมาต่อเนื่องกันกับคอมเมนต์หลังจบเกมกันบ้างนะครับที่เราอยากจะรู้ที่สุดเนี่ยโดยส่วนใหญ่ครับทั่วโลกเขาก็ชื่นชมสาวไทยเราว่าเฮ้ยเกมนี้โชว์พิษสงอันตรายจริงๆนะครับเล่นได้สุดยอดทั้งเกมรุกเกมรับแล้วมีความกระหายในชัยชนะด้วยส่วนเวียดนามเองก็ทึ่งตาค้างปากพังจุกอกพูดไม่ออกเพราะล่าสุดสื่อของเวียดนามครับที่เป็นสื่อแห่งความนิยมกับการแข่งขันวอลเลย์บอลนั้นได้ออกมาโพสต์ชื่นชมสาวไทยเราว่ามันเป็นข่าวใหญ่มากสำหรับเวียดนามนะสาวไทยเรานั้นโชว์ฟอร์มสุดยอดไล่ถล่มสวีเดนแบบขาดลอย3-0 เซตและก็การันตีผ่านเข้าสู่รอบ16ทีมของการแข่งขันชิงแชมป์โลกเป็นที่เรียบร้อยโดยไฮไลท์สำคัญที่เวียดนามหยิบยกมาครับก็คือไทยนั้นเป็นทีมแรกจากเอเชียที่สามารถผ่านเข้าสู่รอบ16ทีมในปี 2015 ได้แล้วมีอีกจุดเด่นหนึ่งก็คือเก็บชนะได้2เกมทั้งอียิปต์และก็สวีเดนรวมไปถึงชนะสวีเดนแบบไม่เสียเซตครับทำให้ได้แต้ม ranking เพิ่มเนี่ยเกือบ12แต้มและขยับอันดับโลกเนี่ยขึ้นมา2อันดับจาก20มาสู่18ของโลกเวียดนามบอกว่านี่คือก้าวประวัติศาสตร์อีกครั้งหนึ่งของวอลเลย์บอลสาวไทยเราที่ไม่เพียงยืนยันความแข็งแกร่งในเอเชียแต่ว่ายังสร้างชื่อในเวทีโลกอย่างแท้จริงนี่นะครับอันนี้เป็นคำชื่นชมจากฝั่งเวียดนามที่ออกมาชื่นชมสาวไทยเราหลังจากเอาชนะสวีเดนได้ส่วนคอมเมนต์ครับอยากให้ผู้ชมได้รับทราบรับชมรับฟังกันเหลือเกินแต่ละคอมเมนต์เนี่ยมีทั้งชื่นชมมีทั้งอิจฉาแล้วก็บอกว่าเฮ้ยสวีเดนเนี่ยมันสเกลไม่ใหญ่เท่ากับสาวไทยเราแต่ผมคิดว่าสเกลของสวีเดนมันก็มาถึงระดับโลกแล้วนะครับเพียงแค่เขาอาจจะพึ่ง key player มากเกินไป key player ตัวหลักเนี่ยถ้าเกิดว่าหากเล่นได้เกมรับของไทยอาจจะต้องป่วนกว่านี้แต่เราก็มีการ scout มาทำให้เขาเองก็เล่นได้ไม่เต็ม 100% นะครับไม่เต็มมาตรฐานของตัวเองเอาล่ะมาดูคอมเมนต์เวียดนามกันบ้างนะครับคอมเมนต์แรกเนี่ยเขาบอกว่าเกมนี้ฉันฮาจริงๆนะที่สวีเดนนั้นแทบจะเซฟบล็อกของไทยไม่ได้เลยแล้วรูปเกมก็กลายเป็นว่าพิมพิชยานั้นแค่ขยับตัวก็ได้แต้มแล้วทีมสาวไทยเล่นดีมากในวันนี้เกมรับดีเกมรุกเด่นเหมือนในตำราเลยและจังหวะการเสิร์ฟหลายๆจังหวะเนี่ยก็เปรียบดังลูกกระสุนและพรพันธ์เองก็สามารถจ่ายบอลเข้ามือให้กับชาโชนได้เป็นอย่างดีอีกคอมเมนต์หนึ่งของเวียดนามครับเขาบอกว่าพรพันธ์เซตบอล2ลูกด้วยความเร็วสูงมากทำให้สวีเดนนั้นปิดช่องที่จะตั้งรับไม่ทัน และต้องแพ้ไทยในที่สุดกับการเล่นของพรพันธ์จริงๆพรพันธ์วันนี้เล่นดีมากนะครับคือเล่นดีอย่างที่ผมกางสถิติให้ดูเลยครับมีทั้งเกมเสิร์ฟเกมบล็อกโอ้โหเป็นตัวเซตที่สารพัดประโยชน์จริงๆในวันนี้ซึ่งมาต่อกันที่อีกคอมเมนต์หนึ่งครับเขาบอกว่าวันนี้ตัวเซตอย่างพรพันธ์นั้นจ่ายบอลเก่งมากเลยคลาสนี้ฉันขอให้สาวเวียดนามเล่นแบบสาวไทยเราได้ไหมกับการแข่งขันในวันพรุ่งนี้เวียดนามก็ต้องขยันหน่อยนะครับถ้าเกิดว่าอยากจะชนะสาวไทยเราจริงๆมาต่อกันที่อีกคอมเมนต์หนึ่งเขาบอกว่าวันนี้สาวไทยเราเล่นได้ดีมากกระตือรือร้นมีพลังและเป็นพี่สาวคนโตของเอเชียตะวันออกเฉียงใต้หรือว่าอาเซียนเมนต่อมาเขาบอกว่าทีมวอลเลย์บอลหญิงเวียดนามนั้นมีคลาสกันทั้งหมดเลยทั้งเกมรุกและก็เกมรับฉันยินดีด้วยกับวันนี้และลูกเสิร์ฟของฮาร์กนั้นไม่สามารถทำลายเกมรับของไทยได้และไทยเองก็ยังเล่นได้โดดเด่นสวยงามจริงๆอีกเมนหนึ่งครับเขาบอกว่าไทยเนี่ยเล่นเข้าใจกันได้ดีมากและก็สมควรชนะจริงๆแต่ขอวิจารณ์สวีเดนในแมตช์นี้หน่อยยกเว้นฮาร์กคนเดียวนะส่วนผู้เล่นคนอื่นนั้นโดนเล่นงานทุกคนเลยและมีเกมรับที่ยอดแย่ในการเล่นวันนี้เนี่ยกลับเต็มไปด้วยผู้เล่นที่มีความสามารถแต่รับมือกับทีมไทยไม่ได้อันนี้ก็น่าจะผิดหวังนิดนึงกับแฟนเวียดนามนะครับอีกคอมเมนต์หนึ่งก็บอกว่าไทยเก่งเพราะว่าเจอทีมที่แย่ต่างหากพรุ่งนี้จะได้รู้กันว่าจะดีหรือแย่เมื่อเจอกับเนเธอร์แลนด์อันนั้นเป็นเกมต่อไปนะครับเราก็ต้องทำให้เต็มที่ผมคิดว่าเนเธอร์แลนด์เนี่ยรูปเกมคล้ายๆกันเลยเล่นเหมือนกับสวีเดนเขาจะมี key player อยู่ 1-2 คนซึ่งถ้าเกิดเราเล่นแบบนี้เราทำได้แบบนี้โอกาสที่จะชนะมันก็มีสูงเล่นในบ้านด้วยนะครับอะไรก็เกิดขึ้นได้มาต่อกันที่คอมเมนต์หนึ่งครับเขาบอกว่าสวีเดนเนี่ยแย่มากที่สุดเลยและเกมรับเนี่ยก็รับมือกับสาวไทยเราไม่ได้ซึ่งพวกเขาเล่นห่วยจริงๆถ้าเล่นอย่างนี้เนี่ยก็ไม่สามารถชนะเกมไหนได้เลย middle block เนี่ยยืนทื่อเกินไปแล้วจังหวะ2ก็ไม่มีการเล่นแท็กติกอื่นเลยสมควรแล้วที่คุณแพ้ในเกมนี้เมนต่อมาเลยครับเขาบอกว่าเกมนี้แย่จริงๆนะสวีเดนเองก็ยังเคยแพ้เวียดนามเลยแล้วฮาร์กเนี่ยต้องแบกทีมหลังแทบหักแต่ว่าสื่อของเวียดนามก็รายงานข่าวกันเยอะมากกับการชนะของไทยในเกมนี้ก็เป็นการชนะในเวทีการแข่งขันชิงแชมป์โลกนะครับที่เตรียมทีมมาดีมากไม่เหมือนกับแมตช์ที่เวียดนามแข่งเป็นการแข่งขันไม่ถึงระดับนานาชาติด้วยซ้ำนะครับเป็นถ้วยเล็กแต่ว่านี่เป็นถ้วยใหญ่ระดับโลกแล้วสาวไทยเราผ่านเข้ารอบเนี่ยก็ต้องยินดีกันหน่อยมาต่อกันที่อีกคอมเมนต์นึงครับเขาบอกว่าสวีเดนเนี่ยเล่นได้แย่มากเลยนะถ้าเล่นแบบนี้อาจจะแพ้เวียดนามก็ได้และก็ขอยินดีกับประเทศไทยด้วยที่โด่งดังทั่วในเอเชียวันนี้ไทยเล่นได้ดีมากแล้วพรพันธ์ก็เก่งมากถ้าเวียดนามมีคนส่งบอลแบบพรพันธ์ก็น่าจะเล่นได้ดีกันทุกคนเลยการชนะของไทยและรูปเกมการเล่นของไทยในเกมนี้เวียดนามหมดหวังที่จะคว้าแชมป์ซีเกมไปได้เลยนี่แหละครับอันนี้ก็เป็นคอมเมนต์ส่วนหนึ่งของเวียดนามเท่านั้นจริงมีเยอะจริงๆครับมีเยอะนับหมื่นนับพันเลยหรือว่าบางเม้นเขาบอกว่าวันนี้ไทยเล่นได้ดีมากป้องกันลูกที่แรงได้อย่างเหลือเชื่อแถมยังบล็อกได้แต้มอีกด้วยและก็หวังว่าพรุ่งนี้เนี่ยเวียดนามจะเล่นได้ดีเหมือนกับไทยส่วนในคอมเมนต์นึงเขาบอกว่าไทยพบกับทีมที่อ่อนแอไม่ใช่แชมป์ปัจจุบันหรือว่าอะไรก็ตามต่อกันที่อีกคอมเมนต์นึงก็บอกว่า ไทยแลนด์เก่งมากตั้งแต่จ่ายบอลแรกไปจนถึงเกมรับและก็เกมรุก สวีเดนบุกไทยหนักมากแต่ไทยก็ยังรับได้ การเจอกับเนเธอร์แลนด์นั้นไม่แข็งแกร่งเท่าเมื่อก่อนแล้ว ไทยแลนด์สามารถเป็นทีมชั้นนำและก็เป็นทีมที่สามารถเอาชนะเนเธอร์แลนด์ได้ ผลลัพธ์นี้ทำให้พวกเขาเนี่ยกระโดดขึ้นในอันดับโลกจริงๆ ก็ขยับขึ้นมา 2 อันดับ ส่วนคอมเมนต์ของทางฝากฝั่งทั่วโลกนะครับก็มีการบอกว่ายินดีด้วยกับทีมไทยที่สามารถผ่านเข้ารอบ 16 ทีมมาได้แล้ว หวังว่าพวกคุณเนี่ยจะเอาชนะเนเธอร์แลนด์และก็ก้าวขึ้นเป็นทีมวางอันดับ 1 ของกลุ่มได้ ด้วยรักจากไต้หวัน เมนต่อมาครับก็บอกว่าฉันดีใจกับคุณมากๆเลยนะ ฉันมาจากบราซิลแล้วก็ติดตามฟอร์มของสาวไทยเราเกือบทุกเกม คือบราซิลเขาก็ชื่นชอบไทยเราเป็นพิเศษนะครับ ต่อกันที่อีกคอมเมนต์หนึ่งเลยเขาบอกว่า ว้าว ประเทศไทยกวาดเรียบ หวังจริงๆว่าทีมสวีเดนจะแข็งแกร่งขึ้น เพราะพวกเขาได้หนึ่งผู้เล่นที่เก่งที่สุดในยุคของวอลเลย์บอลมาแล้ว เมนต่อมาก็บอกว่า สวัสดีสาวไทยยินดีต้อนรับสู่วอลเลย์บอลโลก คุณเล่นได้อย่างยอดเยี่ยม เอาจริงๆ ที่ผ่านมาหลังจากการแข่งขันเนชั่นลีกที่ย่ำแย่เนี่ย ฉันเองก็ไม่ได้คาดหวังอะไรจากไทยเท่าไหร่ แต่ต้องบอกเลยว่าแมตช์นี้พวกเขาเล่นได้ดีมาก แต่สวีเดนไม่เคยเล่นกับไทยมาก่อนเลย ดังนั้นพวกเขาจึงตามความเร็วและก็ประสบการณ์ของไทยไม่ทัน ทำได้ดีมากไทยแลนด์ ฉันจะเชียร์คุณแบบนี้ตลอดไป อันนี้เป็นคอมเมนต์จากทั่วโลกต่างชาตินะครับ อีกคอมเมนต์นึงก็บอกว่า พวกเขาหาทางลดแต้มจากการโจมตีแล้วก็การเสิร์ฟของฮาร์กได้สำเร็จจริง ๆ เกมรับของพวกเขาวันนี้เนี่ยเล่นได้อย่างยอดเยี่ยมนี่แหละครับ อันนี้ก็เป็นคอมเมนต์บางส่วนเท่านั้นที่ผมนำมาให้คุณผู้ชมได้รับชมกัน ถ้าเกิดว่าอยากจะฟังอีกมากกว่านี้เนี่ยคอมเมนต์ไปได้เลย เพราะว่ามันมีอีกเยอะไม่ว่าจะเป็นอาเซียน ไม่ว่าจะเป็นทั่วโลกเนี่ยก็เข้ามาชื่นชมไทยอย่างล้นหลามนะครับ วันนี้เราไม่ได้อวย แต่ผลงานสาวไทยเราคือเล่นดีจริง ๆ เล่นดีแบบจุกอก พูดอะไรไม่ออกนะครับ คือมันดีใจเป็นแมตช์ดีที่สุดของปีนี้เลยก็ว่าได้ ความผิดพลาดแทบจะไม่มีเกมรุกเด็ดขาด เกมรับแน่นปึก จังหวะเสิร์ฟเนี่ยก็โจมตีได้ อย่างที่คอมเมนต์จากทั่วโลกเขาบอกเลยครับเขาบอกว่าฮาร์กเนี่ยมีลูกเสิร์ฟที่ดี มีลูกตบที่ดี แต่สาวไทยเรา defense ขึ้นมาได้แบบเหมือนเป็นผู้เล่นธรรมดาทั้งที่ตัวเขาเองเนี่ยเป็นผู้เล่นระดับโลก เอาละครับ ชนะแบบนี้ก็ต้องอวยกันหน่อย แล้วก็ผ่านเข้ารอบเป็นทีมแรกของเอเชียได้ ถึงแม้ว่าเราจะแข่งขันมากกว่าก็ตาม ซึ่งก็ต้องมาลุ้นกันต่อกับการแย่งชิงพื้นที่อันดับหนึ่งของตารางกับทีมชาติเนเธอร์แลนด์ มาดูกันซิว่าเนเธอร์แลนด์กับไทยเราเนี่ยวัดคมกันอีกสักตั้งหนึ่งรูปเกมจะเป็นยังไงก็รอชมรอติดตามกันได้เลยนะครับ เอาละในส่วนของคลิปนี้ผมเองก็มีเพียงเท่านี้ครับหากคุณผู้ชมชอบการอัปเดต เรื่องราวเกี่ยวกับวอลเลย์บอลสาวไทยเราแบบนี้ อย่าลืมกดไลค์กด Subscribe เป็นกำลังใจให้กับผมด้วย คิดเห็นอย่างไรกันบ้างคอมเมนต์เข้ามาพูดคุยจัดหนักจัดเต็มกันได้เลย แล้วเจอกันใหม่กับข่าวอัปเดตในคลิปหน้าสำหรับคลิปนี้ไปแล้วครับบ๊ายบาย